ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าค่ะ มื้อนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชม ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของน้าสันเนาะค่ะ ได้ยินว่าน้าสันนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ คำภูพาเลาะกับบ่รอช้าเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะน้าสันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะน้องสัน
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้าสันนี่ฝันดีเนาะค่ะก็เลยสิพาท่านผู้ชมนี่ มาติดตามเรื่องราวความฝัน มาติดตามตัวเด็ดตัวดีกับน้าสัน ว่าน้าสันนี่สิได้ตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากท่านผู้ชมแหน่ก็ขอให้น้าสันนี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
ฝันอยู่ อัน มื้อฝันนั่น จักว่าไปไสแต่ว่าไปหลายคน แต่ว่าในความฝันนั่นว่าคือจังเพิ่นว่าสิพาไปอบรมเพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าไปหลายคนเป็นหมู่คณะ
ค่ะ
ขี่รถ บัสรถทัวร์อิหยังนี่ล่ะไป สองชั้นจั่งซี้นะ
ค่ะ
เหมือนจะไป อบรมไปสัมมนาอิหยังจั่งซี้นะ บัดนี้พอไปแล้วก็เดินทางเนาะขี่รถเดินทางไปเรื่อยๆขับขึ้นไปแล้ว ไต่ขึ้นไปนำ สูงไปเรื่อยภาคเหนือบ่ทางนี้ว่าไต่ขึ้นไปนำภูเขาไปแบบรถพาวิ่งผ่านป่าผ่านเขาน่ะนะค่ะ
มันเนิ่นไปเรื่อยเหรอ
ผ่าน ค่ะผ่านป่าผ่านหยังขึ้นไปเรื่อยๆโอ้วิวก็งามเป็นภูเขา ไปนำรถนะ ไปแล้วบัดนี้ลง พากันลงต่างคนก็ต่างลงเนาะลงกันแซวแซว ลงไปลงมาแล้วบัดนี้ พายุฝนตกแห้งจังหวะ จังไหนจังมาลมแห้งคักลมแน่แท้ลมต่างคนก็แตกตื่นกันไป
แยกบ่
ซนค่ะซนนำต้นไม้นำอีหยังจนก็สิบ่อยู่ บัดนี้ ก็ได้อันอนาสันก็ได้เคย แล่นเข้าไปในไต่ศาลาก็ว่า เป็นก็บ่แม่นเรือนดอกก็เป็นเสา คือศาลาวัดหลังบักใหญ่ แล่นเข้าไป แล่นเข้าไปกอดกกเสาไว้ เสาอันศาลาตัวนั้นนั่นแล้วก็มีผู้หนึ่งเพิ่นแล่นมานำก้น
ค่ะ
เป็นผู้ชายเพิ่นก็กอดเสาฝั่งนั้นไว้คือกันนะกอดไว้แน่นๆเด้อมันลมแฮงเพิ่นน่ะ ลมนั่นก็แฮงอีหลีจุโตเฮาจนสิปลิวกดว่า โตเฮาจนปลิวต่างคนก็ต่าง
ค่ะ
กอดต้นไม้ไว้ที่อื่นกระจัดกระจายไปเบิดบัดนี้คนได้หลายนั่นบ่เห็นกันเลยมืดมัวมาเลย
บ่เห็นกัน
อันผู้หนึ่งอยู่แต่ว่าผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งนั่นอยู่เห็นกันสองคนบอกกันก่อนคนละเสาน่ะเห็นกันอยู่
ก็บอกกันกอดไว้บ่
ก็บอกกันก่อนกอดไหวมันก็ล่มแห้งแห้งคักแห้งแน่แห้งในความฝันนั่นย่านแบบแห้งนะค่ะย่านลมพายุแห้งเทิงมืดเทิงครึ้มเทิงฝนมาหน้าบัดนี้ โดนไปโดนมาโดนนั่นน่ะในความฝันว่าโดนแห้งแล้วฝนเริ่มจางเริ่มเศร้าแล้วพายุสงบแล้วพายุเริ่มสงบฝนเศร้าตกนะอู้เกือบแม่นเฮาตายเนาะเห็นว่าบอกกันกับผู้นั้นผู้มานำกันนั่นอีกผู้หนึ่งนั่น
ค่ะ
เกือบแม่นเฮาไปนำพายุเพิ่นพัดไปเนาะเห็นว่าบอกกันป่านนี้นั่งบอกพอข้าวบัดนี้มีอันผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นย่างมาก็มาทวงเพิ่นนะคือได้มาอยู่ในศาลานี่ลงมานี้เพิ่นว่าคือได้มานี้เพิ่นว่าลงมานี้เพิ่นว่าเอิ้นเฮาลงไปยังเฮาก็เลยว่านะก็ลงไปนะหิวข้าวอยู่บ่พากันมาอยู่นี่เพิ่นว่า
อืม
ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่า
ชะเพิ่นนุ่งสวงเสียแนวใด
ผู้สาว ใจเสื้อผ้าดีๆแน่คือคนเฮาเสื้อผ้าคือหมู่เฮานะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย
เพิ่นว่าหิวข้าวอยู่บ่ลงมานี้เพิ่นว่าเฮาลงไปอยู่บ่เฮาก็ไม่อยู่โดนเฮาก็หิวอยู่เพิ่นว่านะอันเว้ากันกับผู้นั้น
ปรึกษากันบ่
จ้าเพิ่นก็ลงไปบัดนี้เพิ่นก็ถือเป็นผ้าขาวได้แต่งผ้าขาวมาให้เฮากินข้าวนะ
เฒ่านั่นบ่เฒ่าผู้ชายนั่นบ่
เขา เป็นผู้เฒ่านั่น
จะพากันกินบ่บัดนี้
ก็ลงมาถือลงมาบาดนี้ถือลงมาแล้วก็บ่ทันได้กิน
ก็บ่ทันได้กินเนาะ
บ่ทันได้กินลงมาแล้วบัดนี้ก็ลงมาเห็นเพิ่นแต่งผ้าขาวมาก็มาวางไว้ไปฮอดก็ไปเห็นอันในผ้าขาวนั่นเป็นในน้ำแก้วน้ำนั่นเป็นโตเลขให้ในแก้วน้ำนั่น
ในแก้วน้ำมีตัวเลข
เป็นตัวเลข
ตัวไหนล่ะบัดนี้
อืมตัวไหนล่ะ
ตัวเลขน่ะเป็นเด็กเก่างอๆจังซี่เก่าแล้วก็สี่
94บ่
เป็นเลขเก่าสี่เพิ่นว่ากินเด้อเพิ่นว่า
งามบ่
อืม94
เลขงามอยู่เลขงามเป็นเลขคือจังเฮาจุดเทียนหย่อยลงในน้ำขันในขันนะ
อืมอืม
เป็นแบบเทียน
แต่ว่าเป็นแก้วน้ำอยู่ในพาข้าว
เป็นแก้วน้ำอยู่ในภูเขาเพิ่นเอามาให้กิน
ผู้ไปนำกันนั่นเห็นอยู่บ่
ผู้ไปนำกันก็เห็นนำกันล่ะเนี่ยเพิ่นมาให้สองคนเนาะมากินนำกันเนาะ
อืม
เพิ่นก็ว่ากินเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เอามาให้แล้วคันหิวก็กินเด้อเพิ่นว่าซี้
ค่ะ
อืม
อันในความฝันนี่ก็เรียกว่าก็หิวอยู่แล้วเพิ่นว่าซี้นะ
ปรึกษากันบ่
แต่ว่าเฮามากินเฮือนเฮาปะเพิ่นว่าอยากเมื่อเนาะมาหอดไกลแล้วเนาะไป
อืม
ค่ะ
ขึ้นรถเพิ่นว่าก็ถือเอาผ้าขาวนั่นพากันถือเอาผ้าขาว
ถือพระเขามานำ
จะถือผ้าขาวมาโอ้
ไม่บ่แม่นสิได้แล้วบ่ซั่น
ก็สิได้หรือเพิ่นให้โศกเฮาว่าเพิ่นบอกตัวเลขเนาะ
แต่ว่าถือมาได้กินบ่ล่ะบัดนี้
บ่ทันกินเอาไปกินเฮือนยังว่า
โอ้เอาไปกิน
เอามากินเรือนห่อ
เอาไป
เฮือน
มากินเรือน
กินเฮือนเอาน้องสินะเอาเลข
อืม อืมเอาไปกินเฮือน
ก็สิอยากให้หมู่เบิ่งนำอยู่ทั้งรถแนวไปนำกันหลายคนก็สิหมู่ก็สิมาขึ้นรถพร้อมกันก็สิเอาไปจังซี่นะ
คิดในใจแม่นบ่
คือในใจว่าสิเอา
ทะเบียนรถนั่นจำได้บ่คะ
บ่ได้ ทะเบียนรถนั่นเป็นรถบัสเนาะ 92นี่ล่ะ92อีหยังนี่ล่ะจำบ่ได้จำได้แต่ทางหน้า
จำได้แต่ 92
92
อืม
จำได้แต่92บ้านเลขที่
แต่ว่าก็สิมีทางหลังก็สี่โตเนาะมันยาว
แม่น
จำได้แต่เลข92ก็สิมีขีดอิหยังอีกทีน่ะ
อืม
จำได้แต่ทางหน้า
ค่ะ
ตอนนี้
92
กะมานำกัน ก็ออกมาส่วนบอกว่าแต่ว่าส่วนกันเมื่อปลาเมื่อ ก็ถือเอากะมาสินะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฮู้สึก
โอ้ก็หูเมื่อบัดนี้
จ้าก็ฮู้สึกว่าเอาเลขเอาหยังนะว่าสิดีใจแฮงมาจักหน่อยได้เข้าได้เลขสินะ
ค่ะ
ก็ได้ฮู้เมื่อ พระพุทธ
ฝันฝันเป็นตาได้โชคแน่เนาะเวลาแนวนี้
เป็นตาได้อยู่แล้วเนาะ
เครื่องได้เลขเครื่องเอาพระเขาเนาะ
จ้าถึงเอาผ้าขาวเพิ่นแต่งมาให้กินเนาะ แต่ว่าผู้บอกนั่นก็ เฒ่าเติบอยู่
เท่าเติบเนาะ
เฒ่า70กว่าพุ่นละ
ย่ำตัวเลขนี่แก้วน้ำเบิ่งตัวไหน
ตัวเลขในแก้วน้ำที่ไปแต่งว่าเขาว่านั่นเนาะ
อืม
ตัว94เด็กเก่ากับเด็ก4 2ตัว
94
94กับ ตัวทะเบียนรถที่ไปนั่นเป็นรถบัสนั่นมัน92ตัวทางหลังนั่นก็จำบ่ได้
ทะเบียนรถ จำได้แต่ 92 เนาะค่ะ
อืม
ทางหลังมันก็หลายตัว ก็จำได้แต่ว่าเป็นรถบัส รถทัวร์สองชั้นนี่สินะขับไป
ค่ะ
กับผู้เฒ่าเพิ่นแต่งมาเขามานั่นก็70กว่าแต่ว่า
ประมาณบ่
จะบ่ถึง75ดอกก็70กว่าๆไปจังซี่นะ
เพิ่นตั้งสิให้โชคเนาะ
ค่ะเพิ่นก็สิมาให้โชคบ่จัก
บ้านนี้ก็อยากอ้างหมู่ก็เลยเอาเบิดผ้า
เอาเบิดผ้าถือ
สิยกไว้ให้หมู่เบิ่ง
ยกสิไปขึ้นรถบัสกลับนั่นล่ะสิเอามือนำเมื่อให้หมู่เบิ่งเจ้าของเห็นแล้วว่าสิค่อยได้โชคเด้นี่ให้ได้เลขสินะเพิ่นให้แต่งบ่เขาให้กินพร้อม
อยากเอาไปสู่หมู่
เดี๋ยวก็ไปสู่หมู่กินน้ำสินะก็
หมู่กิน
อืม
เลยถือมา
เอาไปให้สู่หมู่เบิ่งนำ
เพราะว่าตะถือปลาเข้าเมื่อกะ หูเมื่อหูสึกตูนนะ
อ๋อซ้ำนี่ก็หูเมื่อ
ตื่น จ้ะ
แปลว่าเพิ่นก็สิได้กินเนาะ
แล้วย่อผ้าขาวแล้วก็หูเมื่อว่าสิเอาเมื่อเนาะ
อืม
จ้ะ
ค่ะ ความฝันของน้าสันนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ก็มีซ้ำนี้ก็มีผู้อยู่นำน่ะก็เป็นผู้ชายแค่นั้นล่ะ
ค่ะ
สองคน
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่ง เอาเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของน้าสันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้าสันหลายๆเด้อค่ะที่มาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะ ขอบคุณ
สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของนาสันเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถไปอบรมเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็94 94ทะเบียนรถที่เพิ่นขี่ไปก็92เนาะค่ะ 92 1 กันยา2566ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคๆมั่นๆนำลำรวยๆทุกคนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ